เชื่อมโยงบริหารแปลงข่าวสารให้ชัด อย่างเคร่งครัดจัดสรรให้ถูกที่ เร่งรัดงานอันเนื่องมาจากพระราชดำริเร่งขยายพื้นที่เกษตรทฤษฎีใหม่ ยกระดับศักยภาพแปลงใหญ่ ด้วยการเกษตรกรรมสมัยใหม่ ผลักดันการสร้างเกษตรมูลค่าสูงพัฒนาเชื่อมโยงตลาดสินค้าเกษตร ผลักดันการเกษตรด้วยบิ๊กดาต้าถูกต้องถูกใจถูกที่ถูกเวลา ยกศูนย์เรียนรู้ก้าวสู่ศูนย์พัฒนา smart farmer ต้องมาสมบูรณ์แบบครบวงจร ปรับปรุงกลไกการทำงานและขับเคลื่อน ไม่เคยลืมเลือนปัญหาเฉพาะหน้า เกษตรกรที่แบกรับภาระ แม้ผลกระทบตรงหน้าคือโควิด สิบเก้า
สวัสดีคุณผู้ฟังทางบ้านทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับรายการคุยเฟื่องเรื่องเกษตร ทางสถานีวิทยุอสมท Uttaradit เอฟ เอ็ม เก้าสิบแปดจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ เป็นประจำทุกวันพุธ เวลาดีเวลาบ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสองโมง วันนี้อยู่กับผมเอสคมสัน หัวหน้ากลุ่มสารสนเทศการเกษตร ก็วันนี้ก็จะมีวันนี้คุณนุชไม่ไม่มาเนาะ ก็จะมีน้อง เดี๋ยวให้น้องเขาแนะนำตัวนะครับว่า มายังไงอะไรยังไงนะครับ
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ จิธานันท์จันน้ำท่วมค่ะ เจ้าหน้าที่วิเคราะห์นโยบายและแผนจากกลุ่มยุทธศาสตร์พัฒนาการเกษตรสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ
ครับ ซึ่งมาแทนพี่นุชเนาะ วันนี้คุณนุชเขา
ใช่ค่ะ ติดธุระใช่ค่ะ
ติดติดธุระอะไรมาไม่ได้นะครับ วันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาคุยกันเรื่องสถานการณ์ต่างๆ วันนี้เราก็ยังอยู่ที่สำนักงานเนาะ
ใช่ เพราะว่าก็ยังเป็นโควิดอยู่ก็ยังเป็นการบันทึกเทปนะคะ
ใช้การบันทึกเทป ใช่ ครับผม เดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์โควิดของประเทศกันก่อนเนาะ ว่าสถานการณ์เป็นยังไงบ้างนะครับ ยอดติดเชื้อเพิ่มวันนี้นะครับ คือ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า ราย
โอ
นะครับ
้
หายป่วยแล้วนะครับ สองหมื่นห้าสิบเก้า ราย ผู้ป่วยสะสมนี่คือหลักล้านแล้วนะ
โอ้โหเพิ่มเป็นหลักล้านแล้วใช่ไหมคะ
แต่ ใช่ใช่ แต่วันนี้เสียชีวิตเพิ่มคือ สองร้อยยี่สิบหก รายนะครับ
อืม
หายป่วยสะสมอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นสี่พัน กว่าราย กำลังกำลังรักษาอยู่ตอนนี้ หนึ่งแสนเก้าหมื่น กว่ารายนะครับผมอันนี้ก็
แล้วของของจังหวัดอุตรดิตถ์นี่เป็นยังไงบ้างคะพี่
ใช่ในส่วนของจังหวัดอุตรดิตถ์เนาะ ยอดผู้ป่วยวันนี้ตอนนี้รู้สึกว่าเมื่อก่อนจะเคยระดับ ห้าสิบหกสิบ เลยนะ
อ่า
ตอนนี้ลดลงลดลงนะ เหลือ ยี่สิบห้า รายเนาะ แล้วก็ผู้ติดแยกเป็นนะ ผู้ติดเชื้อรายรายใหม่ในประเทศใน
ในจังหวัด
ในจังหวัด เก้า ราย แล้วก็ยอดที่รับมาจากที่อื่นกลับมารักษาบ้านเรานะครับอยู่ที่
ค่ะ
สิบหก รายนะครับ ก็จะรักษาอยู่อยู่ แปดร้อยยี่สิบสอง ราย ผู้ป่วยที่หายในวันนี้นะครับ สี่สิบแปด ราย ส่วนของจำนวนผู้ติดเชื้อสะสมเนาะ อยู่ที่
ค่ะ
สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก รายนะครับ หายป่วยไปแล้วเนี่ย สองพันสามสิบเก้า รายแต่เสียชีวิตเนี่ยสูงขึ้นอยู่เลย
อืม เพิ่มเพิ่มขึ้นใช่ไหม่คะ
ใช กลายเป็น สิบห้า รายแล้วนะครับเนี่ยช่วงเนี้ย
อืม
อันนี้จังหวัดเราเราก็มีมาตรการเนาะ
ใช่
อย่างอย่างไรบ้างนะครับ
ก็ ก็มาตรการค่ะก็คือใช้เจลแอลกอฮอล์ล้างมือ
ใช่
ใส่แมสตลอดเวลา
เวลา ใช่ เวลาที่ออกไปไหนตอนไหนนะ
ใช่ต้องใส่ตลอดเวลาเลยค่ะ
ใช่และ ถ้าเกิดเราออกไปนอกจังหวัด แล้วกลับมาหรือไปพื้นที่เสี่ยงเนี่ยเรา
อ่ากลับมา ก็ต้องแจ้ง
แจ้งด้วยนะ โดยการลงแอป เขาเรียก
ค่ะ
อ่า ฮัก ยู ทีทีใช่
ฮัก ยู ทีที
ลง เพราะว่าอันนี้จะเป็นตัวคอยกำกับเราให้ปลอดภัยเนาะ
ใช่ค่ะก็ลงให้เขารู้ว่าเราไปไหนมา
อยู่ตลอดเวลา ใช่ครับ
ค่ะ
แต่ผมก็มีอีกเรื่องนึงเนาะ อยากจะฝากไว้ตอนนี้คือได้ข้อมูลมาใหม่เหมือนกันว่า อันนี้เขาเป็น สิบสี่ จังหวัดภาคเหนืออันนี้เขาเป็นยอดสรุปเนาะ
อ๋อ ค่ะ
ก็คือเขาเป็นจังหวัดภาคเหนือที่พบผู้ติดเชื้อสูงสุดและเสียชีวิต อันนี้เราเขาเทียบถึง สิบสี่ จังหวัด เราเนี่ยของเราอุตรดิตถ์เนี่ยอยู่ที่ลำดับที่เจ็ดนะครับ อยู่ที่ใช่ใช่
กลางๆไหมคะ
และยอดผู้เสียชีวิตสะสมของภาคเหนือเนี่ยเราอยู่อันดับที่หกนะครับ
หก อืม
ตอนนี้ก็จะเป็นรายงานเนาะ แต่ยังไงเราต้องระวังไว้ เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากแล้ว
ใช่ เพราะว่าช่วงนี้ก็ผู้ติดเชื้อในจังหวัดก็
ใช่
เยอะขึ้นนะคะ
ตอนนี้เหมือนเหมือนจะกลับมาแล้วนะ
ใช่ตอนแรกที่แบบไม่ค่อยมีเลย
ตอนแรกใช่ตอนแรกไม่มีตัวเนี้ย พอกลับมาเนี่ยคือเราต้องการอย่าตก
ใช่
เราต้องป้องกันตัวเองอยู่สม่ำเสมอเนาะ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ โรคติดเชื้อโควิด สิบเก้านะครับเดี๋ยวเรามาถึงโรคติดโรคติดเชื้อเหมือนกัน
อ่า
แต่เนี้ยเป็นโรคติดเชื้อทางสัตว์นะ
อ๋อในโคกระบือใช่ไหมคะ
ก็คือ ใช่ในโคกระบือเนาะ ก็ในโคกระบือเนี่ยเขาเรียกว่าโรค lumpy skin นะครับ
ลัมปีสกิน
อันนี้จะติดกับพวกโคกระบือ แต่เห็นเขาบอกว่าติดคนไหม
ไม่ติดนะคะ
ไม่ติดนะ อันนี้ติดแค่โคกระบือเนาะ
ค่ะ
อาการอาการอย่างที่เคยเราเคยเล่ากันทุกอาทิตย์อยู่แล้ว อาการก็จะเป็นลักษณะเป็นตุ่มเนาะมีเกล็ด
อ่าเป็นตุ่มตามตัว
ใช่ นูนๆตามตัวที่เราเห็นเหมือนคล้ายๆถ้าเรามองไปเอ๊ะ
อ่า
เหมือนเป็นฝีเป็นอะไรเลยแหละใช่เป็นตุ่มหนองตุ่มอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเป็นตุ่มหนองตุ่มอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
แล้ววิธีการป้องกันนะเขาก็อย่างที่เขาบอกกันคือกำจัดแมลงล้างคอกเพราะมันเป็นพาหะเพราะว่าถ้ากัดจากตรงนี้ไปไปหาตรงนี้เนี่ยคือมันก็ติดทันทีเลย
อ่าเพราะว่า อ่า เพราะว่าโรคนี้มันเกิดจากแมลงเนาะ
ใช่ มันเป็นพาหะเนาะเราต้อง
ยุงลิ้นไรอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะอืมอืม
ใช่ใช่ใช่ และในส่วนของการรักษาคือเขาก็จะให้รักษาตามอาการไปนะครับไก่อันนั้นคือฉีดวัคซีนนะฮะ
ก็จะฉีดวัคซีนในสัตว์ที่ยังไม่ป่วย
ใช่ ใช่ใช่ครับ และทีนี้ถ้าเราพบเจอนะ สัตว์ในบริเวณคอกเราพอเราแยกกันเรียบร้อยแล้วปุ๊บ หรือว่าสงสัย เอ๊ะว่ามันใช่หรือไม่ใช่ เรารีบประสานเนาะประสานอย่างแรกคือเกษตรอ่า
อ่า เกษตรอำเภอ
ไม่ใช่ฮะโทษทีบริษัท
อ่าอ่ะ
บริษัทอำเภอก่อนเนาะเพราะว่าที่อำเภอแต่ละอำเภอมันใกล้บ้านท่านแล้วรีบไปติดต่ออำเภอก่อน
ค่ะ
จากนั้นก็ค่อยเดี๋ยวเขาจะประสานต่อกันเองระดับอำเภอมาระดับจังหวัด
เขาจะลงไปดูให
ใช่เขาจะให้คำแนะนำต่างๆ
้ ค่ะ
มากมายเลยนะครับ แต่ส่วนเดี๋ยวนี้สถานการณ์บ้านเราเดี๋ยวจะให้น้องเพียวเนาะช่วยเล่าสถานการณ์
ได้ค่ะ
โรค lumpy skin ในบ้านเราก่อนว่ามีลักษณะอย่างบ้างครับ
ค่ะ ค่ะสถานการณ์โรค lumpy skin ในจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะตอนนี้ค่ะพบการติดเชื้อเนี่ยในเจ็ดอำเภอแล้วก็มีเกษตรกรที่ได้รับความเสียหายนะคะจำนวนหนึ่งร้อยสามสิบรายค่ะ
อื
สัตว์ป่วยทั้งหมดอยู่ที่ห้าร้อยหนึ่งตัวค่ะ
ม ครับ
แล้วก็ตายไปแล้วนะคะเก้าสิบเอ็ดตัว
ครับ
แล้วก็มีที่รักษาหายเหมือนกันค่ะเก้าสิบเอ็ดตัวเช่นกันค่ะก็จะคงเหลือสัตว์ป่วยจำนวนสามร้อยสิบเก้ารายค่ะ
อื ม ครับผม
แล้วก็การฉีดวัคซีนค่ะ
ครับ
ทางปศุสัตว์จังหวัดค่ะได้ฉีดวัคซีนให้กับสัตว์นะคะจำนวน แปดพันเจ็ดร้อยหกสิบ ตัวแล้วค่ะ
อืมแสดงว่าฉีดกันเพิ่มมากขึ้นเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็อย่างจากข้อมูลที่เรามีในมือนะตอนนี้เนาะ ก็คือตอนนี้อำเภอที่เป็นสีแดงเลย
ค่ะ
เราแบ่งแบ่งเขตสีเหมือนกัน สีแดงอยู่ก็มีสองอันนะ
ใช่
มีสองอำเภอคือ
มีสองอำเภอใช่ค่ะ
อำเภอเมืองกับอำเภอท่าปาเนาะ อันนี้เป็นพื้นที่สีแดงที่ต้องระวัง แต่ส่วนสองอำเภอเนี่ยที่ยังไม่มีการติดเลยนะครับ ก็จะเป็นที่อำเภอทองสังขารกับอำเภอลับแล
ลับแลใช่ค่ะ
อันนี้ยังไม่มีนะ เขาคือมีการป้องกันกันอยู่เนาะ
ใช่
ยังไงก็ถ้ายังไงก็อย่างที่ผมบอกไว้คร่าวๆอ่ะ ถ้าสงสัยคิดว่ามัน
อ่ะเป็นหรือเปล่าอ่ะ
เป็นหรือเปล่าอะไรเงี้ย ต้องติดต่อทาง
ปศุสัตว์อำเภอค่ะใช่
ปศุสัตว์อำเภอเลยหรือปศุสัตว์จังหวัดนะครับ
ใช่ค่ะ
สามารถโทรไปหาที่ปศุสัตว์จังหวัดก็ได้นะครับ โทรไปสอบถามเขาเบื้องต้นก่อนเนาะ
ค่ะ
ครับผม อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องสถานการณ์โรค lumpy skin ในโคกระบือนะครับ เดี๋ยวเรามาดูต่อมาเนาะ เรามาดูการ เตือนภัยนะครับ
อ่า
ด้านการเกษตรเดี๋ยวมาคุยด้านพืชบ้าง ว่าด้านพืชในช่วงนี้อย่างเช่นช่วงฝนที่มีฝนตกในบางพื้นที่เอ่ยอากาศยังร้อนอบอ้าวเอ่ยเนี่ยเขามีจะเกิดโรคอะไรบ้างและในพืชตัวไหนบ้างนะครับ
อ่าได้ค่ะ
การเตือนภัยเกษตรเนี่ยช่วงวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาถึงกันยา อันนี้เป็นข้อมูลจากกรมวิชาการเกษตรที่เขาแจ้งเตือนมานะครับ อันแรกนะครับพืชแรกก็คือลองกองนะครับ จะจะเจอทุกระยะการเจริญเติบโตเลย ตั้งแต่เก็บเกี่ยวอะไรเงี้ยจะเป็นโรคราสีชมพู อันนี้จะพบมากเลยนะ
อืม
นะครับผม พืชต่อมาก็อ่าโรคต่อมาก็คือ ผีเสื้อมวลหวานที่ต้องเฝ้าระวังนะ ในลองกอง เพราะว่าตอนนี้ลองกองมันออกเยอะเนาะเริ่มทยอยเยอะมากเลย
ใช่เริ่มเริ่มทยอยเก็บผลผลิตกันแล้ว
ใช่เกษตร ใช่เกษตรกรต้องควรระวังไว้นะครับ ในสองตัวนี้คือโรคราสีชมพูแล้วก็ผีเสื้อมวลหวานนะครับผม
ผีเสื้อ
อีกตัวหนึ่งก็คือมะขามในช่วงการพัฒนาผลกำลังโตเนาะ
อืมกำลังจะโตกำลังจะ
ใช่ อันนี้หนอนมันจะเจาะฝักต้องคอยเฝ้าระวังนะครับ
อ๋อ
อีกอันนึงคือแก้วมังกร
แก้วมังกร
แก้วมังกรที่ซึ่งตอนนี้ก็ขายกันเต็มมากเลยเนาะ
เต็มบ้านเต็มบ้านไปหมดเลยค่ะ
ใช่ อันนี้คือต้องเฝ้าระวังทุกระยะการเจริญเติบโตเลย
การจะ
จะเป็นโรคลำต้นจุดสีน้ำตาลและผลเน่า อันนี้เกิดจากเชื้อราเหมือนกันเพราะว่าบางทีมันมีฝนตกเนาะมันมีความชื้นความอะไรเงี้ย
อืม อ่าใช่ความชื้น
เชื้อรามันจะเกิดมากใช่
ก็จะมีเชื้อรา
และพริกก็เหมือนกัน อีกอันนึงพริกเนี่ยคือเจอทุกระยะเลย จะเป็นราขาวในพริกที่อย่างที่เราปลูกกันนะเห็นไหม
อืม ที่เราอ๋อที่เราเห็นว่าติดตรงใบติดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ตรงใบตรงนั่นแหละนั่นแหละมันเป็นราขาวเนี่ยเราต้องระวังนะครับป้องกันไว้
อืม
ก็คือเป็นพืชตระกูลพวกอีกอย่างนึงคือพืชตระกูลตะลามกะหล่ำผักกาดกะหล่ำปีกะหล่ำดอกบรอกโคลี่นะผักกาดขาวกาดหัวเนี่ยเจอหมดเลยทุกระยะ
อ่า
อันนี้จะเป็นโรคเน่านะครับ
น่าจะโดนฝนเยอะหรือเปล่าคะใช่ไหม
ใช่มันจะเน่าแล้วมันจะเละ อันนี้คือจากเชื้อแบคทีเรีย
อืม ค่ะ
มันจากเนาะมันหมักหมมมันอับชื้นนะเนาะ
ค่ะ
ครับผมที่ต้องระวัง อันนี้ช่วงนี้จะเตือนกันเยอะมากนะฮะ จะมีอีกอย่างนึงคือผักบุ้งจีน
อืม
อันนี้เจอเจอทุกระยะการเจริญเติบโตเลย จะเป็นโรคราสนิมขาวนะครับ เกิดจากเชื้อราเหมือนกันเนาะ แล้วก็มีถั่วเหลือง อันนี้คือระยะออกดอกถึงติดฝักอ่อนนะครับ จะเจอพวกหนอนกระทู้นะ หนอนม้วนใบนะ แล้วก็มวนถั่วเหลือง อันนี้จะต้องระวัง แล้วก็หนอนเจาะฝักอีกอันนึง คือต้องระวังเลย
อืม
เพราะว่าถ้าเราถ้าเรามีการปลูกกันอะไรอย่างเงี้ย เราต้องคอยหมั่นตรวจสอบดูแลสม่ำใช
ใช่คอยสังเกตคอย่มองแบบมองดูสอดส่องตลอดว่ามันมีหรือเปล่าอย่างนี้เนาะ
ใช่ ครับ อันนี้ก็คือเป็นพืชที่ต้องเฝ้าระวังในช่วงหน้าฝน
ค่ะ
นะครับผม
สำหรับของเพียวค่ะจะเป็น
ครับ
ทางศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวแพร่ค่ะเขาฝากเฝ้าระวังแมลงศัตรูพืชในข้าวเหมือนกันค่ะก็จะมีหนอนห่อใบขาวค่ะหนอนกอข้าวแล้วก็เพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลค่ะโดยที่ตอนนี้ค่ะจังหวัด
อือฮึ อืม ครับ อืม
Uttaradit ยังไม่มีการระบาด ใน
ครับ
แมลงชนิดนี้นะคะแต่ว่าทางศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวแพร่ค่ะขอให้เกษตรกรค่ะสังเกต พื้นที่ค่ะแล้วก็สำรวจแปลงนาของตนเองค่ะ
อื
ว่ามีแบบ
ม
พบพบแมลงพวกนี้ไหมถ้าพบก็คือให้แจ้งทางศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวแพร่ได้เลยค่ะ
อืม
โดยโทรไปที่เบอร์นะคะ ศูนย์ห้าสี่ค่ะ หกห้าสี่หกหกหนึ่งค่ะ ศูนย์ห้าสี่ค่ะ หกห้าสี่หกหกหนึ่งค่ะ
ครับเดี๋ยวเราจะขยายความนิดนึงของศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวแพร่เนาะเพราะว่าศูนย์แพร่เนี่ยเขาจะคอยดูแลจังหวัดเราด้วย
อ่าใช่เพราะว่าบ้านเรายังไม่มีศูนย์ข้าวขอ่งตัวเองเนาะ
เนาะ ใช ทีนี้ก็เลยเป็นต้องโทรไปที่เป็นรหัสของแพร่ไปนะครับผมแต่เขาดูแลหมด
อ่าใช่ ใช่เขาเขาจะเข้ามาลงพื้นที่ดูให้เลยค่ะ
นะครับผม ใช่ครับผมยังไงก็ฝากไว้ด้วยเนาะเดี๋ยวเราพักฟังสิ่งที่น่าสนใจหรือโครงการดีๆของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับเดี๋ยวกลับมาพบกันในเบรกที่สองครับผม
ค่ะ ค่ะ
เครื่องหมายรับรองมาตรฐานสินค้าเกษตร หรือเครื่องหมาย คิว เป็นสัญลักษณ์ที่ใช้สำหรับสินค้าเกษตรที่ผ่านการรับรองมาตรฐานตั้งแต่ระดับไร่นาจนถึงผู้บริโภค หรือ from farm to table เพื่อสื่อสารกับผู้บริโภค ให้เกิดการยอมรับเชื่อมั่นว่าสินค้าเกษตรมีคุณภาพและปลอดภัย ที่ผ่านมามีการวางจำหน่ายสินค้า คิว ในแหล่งจำหน่ายต่างๆ เช่น ตลาดขายส่งหรือ Modern Trade ซึ่งกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มอบป้าย คิว ณ แหล่งจำหน่ายสินค้าไปแล้วอย่างต่อเนื่อง ร้านอาหารเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการจำหน่ายสินค้า คิว เพื่อเป็นวัตถุดิบปรุงอาหารภายในร้าน และเพื่อให้ผู้บริโภคจำนวนมากที่อาจไม่มั่นใจว่าร้านอาหารที่มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จัก และมีรสชาติอร่อยนั้น มีร้านใดบ้างที่ใช้วัตถุดิบที่ได้มาตรฐานปลอดภัยต่อผู้บริโภค จึงเป็นที่มาของ Q Restaurant ร้านอาหารวัตถุดิบปลอดภัย เลือกใช้สินค้า Q ปัจจุบันมีร้าน Q Restaurant ที่ผ่านการรับรองแล้วกว่า สามพัน แห่งทั่วประเทศ สังเกตง่ายๆ ร้านอาหารจะมีป้าย Q Restaurant ติดอยู่ ท่านสามารถเลือกเมนูที่ระบุไว้บนป้าย หรือเลือกอาหารตามสั่งที่ใช้วัตถุดิบที่ได้รับการรับรองนั้นในการปรุงอาหารได้อีกด้วย ร้านอาหารที่ได้รับเครื่องหมาย Q นั้นจะต้องมีคุณสมบัติต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง เป็นร้านที่จดทะเบียนพาณิชย์เพื่อประกอบการหรือขออนุญาตประกอบการตามกฎหมาย สอง ต้องมีความสะอาด มีสุขลักษณะเบื้องต้นที่ดี สาม วัตถุดิบหลักที่ใช้ประกอบอาหาร ต้องเป็นสินค้า คิว หรือเป็นสินค้าที่ผ่านการตรวจรับรอง หรือเป็นสินค้าที่ผู้ผลิตรับรองตนเอง ซึ่งต้องผ่านการตรวจสอบสารพิษตกค้างจากเจ้าหน้าที่โครงการ สี่ ใช้วัตถุดิบปลอดภัยอย่างสม่ำเสมอ โดยในปีแรกที่เข้าร่วมโครงการต้องใช้วัตถุดิบที่ขอรับรองเป็นสินค้า คิว หรือผ่านการตรวจรับรองหรือสินค้ารับรองตนเองไม่น้อยกว่าร้อยละเจ็ดสิบของวัตถุดิบชนิดนั้นๆ ห้า และคุณสมบัติอื่นๆ เช่น มีการควบคุมอุณหภูมิและระยะเวลาในการเก็บรักษาวัตถุดิบให้เหมาะสม เพื่อให้สินค้ามีความปลอดภัย Q Restaurant ร้านอาหารวัตถุดิบปลอดภัย เลือกใช้สินค้า Q ถือเป็นการประชาสัมพันธ์ร้านอาหารที่มีชื่อเสียงและเป็นที่รู้จักของจังหวัดที่ใช้วัตถุดิบจากสินค้า Q ที่มีความปลอดภัยตามระบบการผลิต จี เอ พี และเปิดโอกาสให้ผู้ผลิตที่รับรองตนเองว่าผลผลิตปลอดภัยเข้าสู่ร้านอาหาร และได้รับการยอมรับจากผู้บริโภคมากขึ้น ขณะเดียวกันก็เป็นการเพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้าที่มีความปลอดภัยและสร้างแรงจูงใจให้ผู้ผลิตผลิตสินค้าที่มีความปลอดภัยมากขึ้น
ค่ะก็กลับมาพบกับพวกเราในช่วงที่สองของรายการนะคะ
ครับผมเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนาะเราได้พูดคุยเกี่ยวกับ ร้านอาหารวัตถุดิบปลอดภัยเลือกใช้สินค้าคิว
อ่า อ่าที่เป็นตัว Q ใช่ไหมคะ
ใช่หรือโครงการ Q Restaurant ที่เราได้นำเสนอไปคร่าวๆว่าเขามีหลักเกณฑ์ยังไงอะไรยังไงวันนี้เดี๋ยวเราก็อาจจะมาขยายความอีกนิดนึงนะฮะว่าในส่วนของ Q Restaurant ของบ้านเรา
ในในจังหวัดเราใช่ไหมคะว่ามีที่ไหนบ้างใช่ไหม
ในจังหวัดนะครับว่า ใช่ที่ไหนบ้างมีกี่อำเภอซึ่งโครงการเราจริงๆเราต้องจริงๆนะความหมายคือของเราอ่ะจะต้องการดำเนินโครงการให้ครบทุกอำเภอ แต่เป้าหมายของเราตอนนี้ได้แค่เจ็ดนะครับ
อ๋อ
ยังขาดอำเภอบ้านโคกกับฟากห้าเนาะส่วนที่อำเภอเมืองอุตรดิตถ์ของเราอ่ะที่มีร้านเข้าร่วมโครงการ เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือสิบหกร้าน
โหเยอะนะคะสิบหกล้าน
นะ เยอะมากๆนะ เยอะเหมือนกันแล้วก็จะเป็นอำเภอลับแลอีกหกร้านนะแล้วก็เป็นอำเภอตรอนสองร้านนะครับอำเภอท่าปาสองร้านอำเภอน้ำปาดสองร้านอำเภอทองแสนขันสามร้าน
อืม
แล้วก็อำเภอพิชัยสามร้านอันนี้ก็จะเกือบครบทุกอำเภอละยังไงก็ถ้าเวลาถ้าพวกเราไปรับประทานอาหารหรือว่าขี่รถผ่านไปผ่านมาตามร้านค้าเนี่ย
เออ เห็นป้ายคิวของเรา
ใช่พยายามสังเกตป้ายคิวไว้ว่า จะเป็นป้ายเป็นเราทำเป็นธงญี่ปุ่นไว้เนาะเป็นธงญี่ปุ่น
อ๋อเป็นป้ายสีขาว
ป้ายสีขาวธงรูปคิวสีเขียวถ้าเราขี่ผ่านร้านเมื่อไหร่เราก็พยายามเลยสังเกตว่าถ้าเห็นป้ายแสดงว่าร้านเนี้ยผ่านการรับรองของ
อ่า
กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ
อ่า ก็คือร้านอาหารปลอดภัย
มั่นใจได้เลยใช่มั่นใจเลยว่าร้านนั้นใช้วัตถุดิบปลอดภัยจะเป็นวัตถุดิบคิวเอยนะครับหรือเป็นวัตถุดิบที่มีการรับรองนะครับและก็เป็นวัตถุดิบที่รับรองตนเองไอ้รับรองตนเองคืออะไรรับรองตนเองก็คือการใช้ อ่า test kit ในการตรวจสุ่มหาสารหาสารเคมีอย่าง
อ๋อ
Q เนี่ยเครื่องหมาย Q เนี่ยมันเป็นการรับรองจากของกรมต่างๆเนาะอย่างเช่นสมมุติว่ากรมวิชาการเกษตรรับรองเรื่อง Q ผักให้เนี่ย Q ผักผลไม้อะไรอย่างเงี้ยนี่คือปลอดภัยในระดับแล้วที่เขามามีการลงพื้นที่ตรวจสอบนะครับแล้วก็อีกอันนึงจะเป็นโครงอ่าอย่างของปศุสัตว์ก็จะเป็นพวกปศุสัตว์โอเคอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ๋ออ๋อใช่
ใช่ตามแผงขายเนื้อสัตว์ขายอะไรเงี้ยแล้วร้านค้าร้านร้านอาหารไปซื้อมาเนี่ยถือว่าผ่านเพราะว่าร้านเนี้ยโดนโดนผ่านการรับรองเรียบร้อยแล้วนะครับ
ใช่
อีกอันนึงก็คืออย่างที่ผมบอกก็คือส่วนใหญ่ที่รับรองตนเองนะผมจะ ขอความร่วมมือนะขอความร่วมมือหรือบูรณาการร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุตรดิตถ์ ในการเอาพืชผักในร้านอาหารที่ผมไปสุ่มตรวจเนี่ย
เข้าไปตรวจใช่ไหมคะ
ไปตรวจหาสารพิษและทางสาธารณสุขเขาก็จะช่วยในการตรวจตรวจสอบให้แล้วเขาก็แจ้งผลกลับมาว่า ผักเหล่านั้นปลอดภัยไหมนะครับเขาบอกเอ้ยปลอดภัยก็คือเราก็ให้การรับรองเขาว่าเนี่ยเขาใช้วัตถุดิบที่มันปลอดภัยปลอดจากสารพิษ
เข้าไปให้การรับรอง
มันก็เป็นการสร้างความมั่นใจเนาะให้แก่
อ่าสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภค
ใช่ผู้บริโภค
ก็คือสังเกตป้ายได้เลยค่ะป้ายมีตัวคิว
คิวเขียวครับมั่นใจได้เลยเนาะอันนี้จะเป็นโครงการ
อ่า
ร้านอาหารวัตถุดิบปลอดภัยเลือกใช้สินค้าคิวนะครับและอีกอันนึงที่ผมเมื่อเมื่อสัปดาห์ที่แล้วจะอธิบายแหละแต่มันเวลามันน้อยทีนี้ก็มีโครงการนึงจะเป็นโครงการส่งเสริมการบริโภคสินค้าวัตถุดิบคิวอันเนี้ยวัตถุวัตถุประสงค์ของโครงการนี้ก็คือเพื่อส่งเสริมแหล่งจำหน่ายสินค้าคิวให้เป็นที่รู้จักและยอมรับของผู้บริโภค แล้วก็เพื่อส่งเสริมแหล่งผลิตสินค้าคิวในพื้นที่ให้สามารถเข้าสู่ช่องทางต่างๆได้ อย่างเช่นช่องทางยังไงก็คือช่องทางร้านอาหารเอ่ยเห็นไหมที่ว่าพอเขาผลิตมาแล้วปุ๊บมีที่จำหน่ายนั่นแหละอีกอันนึงคือเพื่อประชาสัมพันธ์ให้ผู้บริโภคเข้าถึงแหล่งจำหน่ายสินค้าคิวและแหล่งผลิตคิวนะครับก็คืออย่างที่เราไปส่งเสริมตอนนี้
อ่า
ในช่วงประมาณเดือนมิถุนาที่ผ่านมาเนาะผมได้ออกไปไปตรวจตลาดเลยอันนี้เป็นตลาดประจำอำเภอเลยนะอันนี้ไปทั้งเก้าอำเภอนะครับก็ตั้งแต่เพราะส่วนใหญ่ผมจะไปตรวจที่ตลาดอำเภอบ้านโคกใช่ตลาดสดเลยตลาดใหญ่ของเขาเลยของแต่ละอำเภอที่ผมไปตรวจมามีในอำเภอบ้านโคกฟากท่า
อ๋อ ตลาดสดอย่างนี้ใช่ไหมคะ
น้ำปาดท่าปลาลับแลนะแล้วก็เมือง ในส่วนของอำเภอเมืองเองเนี่ยผมได้กระจายเนาะกระจายการตรวจตลาดเพราะว่าเมืองมันมีหลาย
ใช่มีหลายตลาดใช่
หลายหลายแหล่งใช่ไม่ว่าจะเป็นตลาดสดเทศบาลสองตลาดสดเทศบาลสามตลาดคลองโพ นะครับตลาดวังศรีสูบ ตลาดคุ้งตะเภาหรือห้าแยกปากขนุนแล้วก็ตลาดวังกะพีอันนี้เราสุ่มตรวจหมดแล้ว ทุกท่านเวลาท่านไปซื้อผักนะครับซื้อผักซื้อผลไม้อะไรเนี่ยสังเกตป้ายไว้ป้ายจะเป็นประมาณขนาด เอ สี่ ที่ผมไปติดให้นะครับ
ตัวคิวเหมือนกันใช่ไหมอ่า
ตัวคิวเหมือนกันถ้ามองเห็นว่าเอ๊ะ แผงผักอันเนี้ย
อ่ะมีตัวคิว
มีเออมีป้ายคิวแล้วก็ลองดูซิว่า
อ่ะมั่นใจได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ที่เราไปดูดูที่ว่าในรายการนั้นผมรับรองอะไรให้ไปบ้าง
อืม
จะมีรายการผักอยู่ที่รับรอง
อ๋อจะมี list รายการไว้ให้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ ก็สามารถเลือกซื้อสินค้าที่ผ่านการรับรองคิว
อ่าฮะ
อันนั้นได้เลยอันนี้มั่นใจได้เมื่อเห็นคิวนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นโครงการดีๆนะครับของกระทรวงเกษตรเกี่ยวกับการบริโภคเนาะเรื่องความปลอดภัยเพราะว่ายุคสมัยปัจจุบันนะ เดี๋ยวนี้คนเราก็ใส่ใจในเรื่องของสุขภาพมากขึ้น
ใช่สุขภาพมากขึ้น
ไม่ว่าพอเราส่วนใหญ่จะเราจะกินคลีนกันถูกไหมพวกกินคลีนกินผักกินผักใบสดอะไรเงี้ยบางทีเขากินกันสดๆไง
ใช่
ใช่บางทีเราไม่รู้ว่าที่กินไปอ่ะ
ผักสลัดเอยอะไรเอยใช่ไหมคะที่เขากินกันสดใช่
ใช่มันมีสารเคมีไหมอะไรไหมอย่างเงี้ยถ้าเกิดเราเห็นว่าเอ้ยมีการรับรองนะเรามั่นใจเลยว่าสิ่งที่เรากินไปเนี่ยปลอดภัยปลอดภัยแน่นอนนะครับอันนี้ก็จะเป็นโครงการดีๆนะครับที่เราเอามาฝากกันนะครับผม
ปลอดภัยแน่นอน ค่ะมาถึงโครงการดีๆค่ะกองทุนดีๆอีกหนึ่งกองทุนนะคะคือกองทุนหมุนเวียนเพื่อการกู้ยืมแก่เกษตรกรและผู้ยากจนค่ะ
ครับผมกองทุนเนี้ยจะเป็นกองทุนที่เหมือนว่าเป็นแหล่งเงินทุนเนาะให้กับเกษตรกรที่เดือดร้อน
ใช
ประสบ่ปัญหาต่างๆมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องหนี้สินเรื่องที่ดินอะไรอย่างเงี้ยโดยวัตถุประสงค์เนี่ยเขามีอะไรบ้างครับคุณ
ก็วัตถุประสงค์นะคะเพื่อไถ่ถอนที่ดินคืนจากการขายฝากหรือจำนองค่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็เพื่อชำระหนี้ตามสัญญาเงินกู้ยืมค่ะ
ครับ
เพื่อซื้อที่ดินคืน
อื ม
ที่สูญเสียสิทธิ์หรือกรรมสิทธิ์ไปแล้วค่ะ
ครับผม
แล้วก็ ซื้อที่ดินเช่าใช่ไหมคะ
ที่ที่ดินเช่าใช่อย่างเราไปเช่าทำนาเขาแล้วเจ้าของเขาพร้อมที่อยากจะขาย
ใช่ อืมก็ก็
เราก็สามารถเอามากู้เพื่อ้ไปซื้อมาเป็นทรัพย์สินของเราได้นะครับ
มากู
และผู้มีสิทธิ์ขอความช่วยเหลือเป็นใครบ้างนะครับ
ก็เป็นเกษตรกรที่ยากจนค่ะบิดามารดาคู่สมรสหรือว่าบุตรของเกษตรกรนั้นค่ะ
อืม ครับผม
โดยทางธกสนะคะจะเป็นคนประเมินเนาะ
ใช่ประเมินให้ว่าเข้าหลักเกณฑ์หรือเปล่าอะไรยังไงนะครับผมในส่วนของหลักเกณฑ์ที่เราให้ความช่วยเหลือของโครงการนี้นะครับก็คือ
ค่ะ อ่า กู้ยืมเงินเพื่อปลดเปลื้องหนี้สินหรือซื้อที่ดิน
คืน
เนื่องจากอ่าซื้อที่ดินคืนค่ะแล้วก็
ครับผม
ซื้อที่ดินตามสิทธิ์แห่งกฎหมายว่าด้วยการเช่าที่ดินค่ะแล้วก็กู้ยืมเพื่อการประกอบอาชีพ
ครับ ใช่แต่ในส่วนของการกู้ยืมเพื่อประกอบอาชีพเนี่ยเราขอสงวนสิทธิ์ไว้สำหรับ
ค่ะ
ลูกหนี้รายเดิม
อ่าใช่
ที่เคยเป็นลูกค้าเรานะครับให้วงเงินวงเงินสูงสุดถึงหนึ่งแสนบาทนะครับในการกู้เพื่อประกอบอาชีพนะครับผมแล้วเห็นเขาบอกว่า อัตราดอกเบี้ยถูกมากเท่าไหร่ครับ
ใช่อัตราดอกเบี้ยร้อยละห้าต่อปีค่ะ
โอ้และ
แล้ว แล้วก็ถ้า
ส่งด
ส่งดีก็จะลดดอกเบี้ยเหลือร้อยละสี่ร้อยละสามร้อยละสองค่ะ
ี ใช่ คือต่ำสุดถึงเหลือร้อยละสองนะครับก็อย่างเช่นสมมุติว่าเราปีนี้เราส่งดีปีหน้าเราส่งดีแล้วอาจจะลดไปจากห้าเหลือสี่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
พอส่งดีเข้าไปอีกลดไปเหลือสามเหลือสองนะครับอันนี้คือถือว่าถูกมากๆเป็นโครงการของกระทรวงเกษตรที่ช่วยเหลือเกษตรกรจริงๆนะครับผม
ใช่เลย ใช่เพราะว่ามีวงเงินกู้ให้นะคะสูงสุดอยู่ที่สองล้าน
อืมสองล้านบาท
สองล้านห้าอ่าสองล้านห้าค่ะ
เออสองล้านห้า ครับผมอันนี้ก็สามารถ ถ้าใครสนใจหรือเดือดร้อนนะครับ อยากจะมาปรึกขอคำปรึกษานะครับสามารถมาปรึกษาได้ติดต่อได้ทั้งหมดสามที่เลยนะที่แรกนะครับที่ธกสใกล้บ้านท่านนะครับไปเข้าไปได้เลย
ใช่
อันต่อมาคือเกษตรอำเภอนะครับ
เกษตรอำเภอค่ะ
เข้าไปได้เลย แล้วก็อีกสุดท้ายก็คือมาที่สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดนะครับแต่ช่วงนี้ก็อย่าเพิ่งมา
ใช่ค่ะ เป็นโทรเอาดีกว่าใช่ค่ะ
ใช้ใช้การโทรมาถามก่อนดีกว่าว่า เอ๊ะ พี่เข้าหลักเกณฑ์ไหม
ถ้าแบบนี้จะเข้าหลักเกณฑ์ไหม
ใช่ สมมติว่าถ้าเข้า แล้วจะต้องเตรียมเอกสารอะไรมาบ้าง ก็ได้มาทีเดียวให้พร้อมเลยพอพร้อมเสร็จ
ใช่จะได้เตรียมเอกสารเข้ามาคุยเลย่ค่ะว่าเราจะเข้าโครงการเอ้ยกองกองทุนนี้ได้ไหม
ใช กองทุนใช่ แล้วพอทุกอย่างปุ๊บเราจะมีเจ้าหน้าที่คอยรับปัญหา
ใช่ค่ะ
รับฟังปัญหาอะไรพร้อมรออยู่แล้ว
โทรได้เบอร์ไหนคะพี่
สามารถโทรติดต่อได้ที่เบอร์นะครับ ศูนย์ ห้า ห้า สี่ ศูนย์ สาม หนึ่ง เก้า ห้า ศูนย์ ห้า ห้า สี่ ศูนย์ สาม หนึ่ง เก้า ห้า นะครับ อันนี้ก็สามารถโทรมาได้ตลอดเลยนะครับผม ก็สุดท้ายนะครับ เราก็อยากจะฝากช่องทางในการติดต่อสื่อสารของเรานะครับ ก็คือช่องทางแรกนะครับ ช่องทางทางโทรศัพท์นะครับ เบอร์โทรศัพท์อย่างที่ผมย้ำไปแล้วที่แล้วนะคือ ศูนย์ ห้า ห้า สี่ ศูนย์ สาม หนึ่ง เก้า ห้า ศูนย์ ห้า ห้า สี่ ศูนย์ สาม หนึ่ง เก้า ห้า นะครับ ช่องทางที่สองคือทางเพจ Facebook นะครับ คือเพจสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ เรา search เอา อีกอันนึงก็จะเป็นเพจคุยเฟื่องเรื่องเกษตรนะครับ
คุยเฟื่องเรื่องเกษตรค่ะ
สามารถ search ได้ ช่องทางสุดท้ายเลยก็คือ
เดินมาหาเราเลย
มาที่ ใช่ walk in walk in เข้ามาหาที่สำนักงานเรานะครับ
ค่ะ ใช่
สำนักงานอยู่ที่น้องเพียว
ศาลากลางจังหวัดอุตรดิตถ์ชั้นสองค่ะ
ครับ ครับผมสามารถมาได้
ใช่ค่ะ
นะครับ แต่อย่างที่บอกว่าช่วงนี้อย่าพึ่งอย่าพึ่งให้โทรมาก่อน
ใช่โทรดีกว่าค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะสุดท้ายนี้ค่ะก็ขอฝากรายการคุยเฟื่องเรื่องเกษตรค่ะทางสถานีวิทยุอสมท
โอ
เอฟ เอ็ม เก้าสิบแปดจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ค่ะทุกวันพุธค่ะเวลาดีนะคะเวลาบ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสองค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนขอลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ข่าวดีสำหรับเกษตรกร คนรับจ้าง ผู้ค้าขาย และพนักงานบริษัทฟังทางนี้ มีปัญหาหนี้สินโดยนำที่ดินไปจำนอง ขายฝาก หรือทำสัญญากู้เงินไว้กับเจ้าหนี้ กองทุนหมุนเวียนเพื่อการกู้ยืมแก่เกษตรกรและผู้ยากจน สำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ บริการให้กู้เพื่อปลดเปลื้องหนี้สิน หรือซื้อที่ดินคืน หรือซื้อที่นาเช่า ให้กู้ตามหนี้ที่เป็นจริง วงเงินไม่เกิน สองล้านห้าแสนบาท เป็นหนี้นอกระบบ ยื่นเอกสารขอกู้ได้ทันที ส่วนหนี้ในระบบ หนี้ธนาคาร หนี้บริษัท ต้องมีคำพิพากษาให้ชำระหนี้ หากที่ดินถูกเจ้าหนี้ยึดไปแล้ว แต่ยังไม่เกิน ห้า ปี ก็ทำเรื่องขอซื้อที่ดินคืนได้ ประเมินรายได้ผ่านและราคาประเมินที่ดินเพียงพอ ก็สามารถไถ่ถอนที่ดินจากเจ้าหนี้รายเดิมได้เลย ติดต่อขอยื่นกู้ได้ที่สำนักงานเกษตรอำเภอทุกอำเภอ ธกสทุกสาขา สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดทุกจังหวัดตามภูมิลำเนา สอบถามเพิ่มเติม ที่สำนักบริหารกองทุนเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรและรับเรื่องร้องเรียน สำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ถนนราชดำเนินนอก กรุงเทพ โทร ศูนย์ สอง สอง แปด ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ห้า ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง แปด ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ห้า สาม ดอกน้อย ผ่อนนาน สงวนที่ดินที่ทำกินยังอยู่ กองทุนหมุนเวียนเพื่อการกู้ยืมแก่เกษตรกรและผู้ยากจน